สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เย้
ใช่ค่ะพี่ทโบ
โอเค ก็นะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ในฮาโลวีนปีนี้นะ 2023 ของเรานะ บอกเลยว่าปกติเราจะมี 3 แอป ถูกไหมแต่ครั้งนี้มันพิเศษ
ใช่
เพราะเรามีแอปงอก แอปย้อย เหมือนหินงอกหินย้อยนะเพิ่มเป็นจำนวนถึง
ใช่
5 แอปเลยนะคะอ่ะแนะนำหน่อยแอปอะไรบ้าง
หนูเหรอ
ใช่
โอเคค่ะ ก็จะมี Mcat Callpay M Live Take Me และ
อ่า
PP ค่ะ
อ่ะแอป PlayPlay+ คืออะไร
เออ
PlayPlay+ นะคะ จะเป็นส่วนรวม Entertainment โดยเราจะมีคอนเทนต์ที่จะเป็นหนังสั้นนะคะ ซีรีส์นะคะ หรือในอนาคตก็จะมีแบบคอนเทนต์หรือว่าหนังอื่นๆเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันติดตามชมนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ประมาณ
เออโชคดี
นะต้องบอกก่อนนะคะว่าให้ทุกคนนะไปทำการโหลดแอปนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะอุ๊ยเราเล่นกันที่ไหนอะไรยังไงนะเราไลฟ์กันทั้ง3แอป5แอปเมื่อกี้เลยหลักๆคือ4เนาะ4แอปเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้พูดไปนะคะอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะจ๊ะอ่ะวันนี้นะบอกเลยว่าคอนเทนต์ของเรานะเป็นการฟาดฟันระหว่างแอดมินทั้ง5แอปพลิเคชันนะแล้วส่งตัวแทนนะที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะคัดมาจากพันกว่าคนน่ะ เหลือ2คน
เหลือ
เหลือ2 คน
ตัวแทนกันมาสอง
เราทำการเอาเปิดออดิชั่นในปีที่แล้ว เพื่อมาแข่งขันใหญ่เลย
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
สองคนน่ะคือคนที่รอดที่เหลือตายหมดแล้ว
ใหญ่เกินใหญ่เกิน
ใช่
อ่ะ
นะเพื่อมาแข่งขันนะเราถึง3เกมเนาะเรามี3เกมนะคะมา
สอง
สอง
เอาเหรอ2เกม
ซ้อมเยอะ
มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นการวัดสมาธิ
อ่า
มาทีที่
ไม่ใช่
อ่ะก็คือมีสองเกม
นะ 2เกมหลักๆนะโดยที่เราจะเก็บคะแนนนะครับตั้งแต่เกมแรกและเกมที่2นะว่าแอปใดนะคะที่มีคะแนนสะสมมากที่สุดในแอปนั้นจะเป็นผู้ชนะนั่นเอง
ใช่ส่วนแอปที่แพ้ก็จะมีบทลงโทษจากกิจกรรมโหวต
ก็คือก็จะต้องโปรยเปา1 ล้านสำหรับแอปที่แพ้ได้คะแนนน้อยที่สุด
โอ้ย นี่เราเล่นใหญ่แล้วนะ
ล้านหนึ่งเนาะ
แต่ละแอปมีใครบ้างนะคะ
สมาชิกในทีมนะจ๊ะไป
เอกมี่ค่ะ เพเพทันค่ะ คอเพค่ะ เอ็มเอค่ะ ไอ้สัตว์เราแบบมึงจะพูด 1 2 3เอ็มเอค่ะ
คือว่าเกมเลิศนะ เนี่ยเริ่มได้เลย1 2 3 เอ็มไลน์จ้า
เกมที่หนึ่งนะคะ ชื่อเกมว่าหันหลบแฮน
ว่า หันหลบ hand มือนะคะ hand มือ
ถามลงแทนโอเค
กติกานะคะ หันหลบแฮนนะคะ ก็จะแบ่งผู้เล่นทุกคนจะเล่นพร้อมๆกัน โดยที่เราจะแบ่งฝั่งคือฝั่งละ 5 คนให้ไปยืนเรียงกันนะคะ 1 ทีมมี 2 คน ก็คือจะมีทีม M Light Mcat Take Me Call Play แล้วก็ Play Play Plus นั่นเองนะคะ การเล่นก็คือ จะมีฝ่ายหนึ่งที่เอามือหันด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ อ่านมาขอดูให้แอดมินแมลงปอกับแอดมินจ้า
กวนตีนขมับแม่ง
แอดมินจูนทำให้ดูหน่อย การเล่นนะคะแอดมินแมลงปออ่าน1 2 3ถ้าหันไปตามทิศที่มือปักกำหนดอะค่ะอีกคนที่ถูกคนที่หันไปคือคนที่แพ้แต่ถ้าหันไปทิศตรงข้ามมือที่กำหนด ก็คือจะเป็นคนที่ชนะ ทีมไหนทำได้10คะแนนก่อนจะเป็นทีมที่ชนะค่ะ
ใช่
ใช่เป็นอันดับ1และทีม9กับ8ก็จะเป็นอันดับ2และ3ตามลำดับนั่นเอง
ต่อไปเดี๋ยวเรามาตั้งแถวกัน
เริ่มเลยไปเลยแม่
เฮ้ย ไปก่อนดิ
อย่าลืมนะคะเกมแรกนะคะเดี๋ยวเราจะเป่ายิงฉุบกันก่อนนะคะว่าใครจะเป็นได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนชูชูชุบ
ไอ้นี่อยู่ไหน นี่อยู่นี่ก็ได้อะเป็นกระเป๋ายิงชุบตบหน้าค่ะ
ใครได้เริ่มเอ่ย จีจ้าได้เริ่มนะคะจากการ for play ได้เริ่มนะเริ่มค่ะ
ดาวซ่าได้เริ่มนะคะ อ้าว แบบนี้ก็คือแพ้ที่ได้ชนะนะคะต่อไป
จ้าชนะค่ะ 3 2 1
เอ้า มาไวไปไวมา
3 2 1 3 2 1ถ้าเป็นทีมเดียวกันจะไม่นับคะแนนนะคะทุกคน
ไปไปใครแพ้ไป
3 2 1
อ้าว
กูยังงงอยู่กูแพ้กูชนะ
3 2 1
เออดีเอาไป
3 2
3 2 1
หนึ่งคะแนนคะแนนสองคะแนน
เฮ้ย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 เอ็มไลท์มาเลย
3 2 1 3 2 1 3 2 1
อ๋อ
เออ
3 2 1
ไปเฮ้ย เออมันไม่ได้คะแนนอยู่แล้วด้วยกัน
3 2 1
โอ้ยอย่าไปยอม
3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1
เฮ้ยเทปนี้มาแรงเทปนี้มาแรง
3 2 1 3 2 1
แกอย่ายึกยัก
เพเพพัทเพเพพัทเอาคะแนนหน่อย
มามาได้ชนะแล้วปะ มามาชนะหน่อย
3 2 1
มามึงแพ้มึงแพ้
เอ็มไลท์ชนะค่ะ 3 2 1
มึงแพ้มึงแพ้
3 2 1
กูแบบ
3 2 1 3 2 1เพเพพัทได้คะแนนแรกแล้ว3 2 1
อ๋อไปรับ
แอดมินแมงปอไม่เอาอะไรเลยค่ะวันนี้
มองไม่เห็น
3 2 1เฮ้ย3 2 1
ยังไม่ครบอีกเหรอ
3 2 1
ยังไม่ครบอีกเหรอ
ยังค่ะ3 2 1 เจอกันอีกแล้ว
สามรอบแล้วอะ
3 2 1
มึง
อย่า
มาใกล้หน้า
อ่ะค่ะ3 2 1ตอนนี้เทคมีนำเทคมีนำแล้วเทคมีนำ3 2 1 3 2 1
มึงแจ๊ค
3 2 1
ยังไม่ชนะอีกเหรอ
1 2 3 1 2 3 1 2 3เอาใหม่เอาใหม่1 2 3
ไม่คนเดียวคนหนึ่ง
เทคมีชนะเทคมีชนะ นะ3 2 1 3บีมแพ้ค่ะ3 2 1 3 3 2 1สูสีมาก3 2 1เทคมีชนะเทคมีชนะ ตอนนี้นะคะเทคมี9คะแนนแล้ว
ยังอีกแต้ม
ยึดไปตัดสินของแน่3 2 1
ชนะ
ตอนนี้นะคะ
มาสามอันดับสามอันดับครบ
เทคมีอันดับ1ไปแล้วขอเชิญเทคมีออกก่อน
ออกไปเลย
เดี๋ยวขอเชิญเทคมีออกก่อน
อะไรไม่ออกไปเลย
โอเค เราจะนับคะแนนต่อจากเดิมนะคะเพื่อหาให้ถึง9คะแนนและ8คะแนนตามลำดับที่จีต้าเหมือนเดิมนะคะ3 2 1เฮ้ย
อ่ะใช่หรอ
มึงลืมตาหน่อย
3 2 1 3 2 1
อย่าเพิ่งรอก่อน
1 2 3
อย่ามือสั่นทำไม
1 2 3
ไม่ใช่
แล้ว1 2 3 1 2 3เฮ้ย1 2 3
เอาวะอย่างน้อยกูก็ไม่โหล Mcat จะโหลแน่นอน
ตอนนี้ Mcat M Light คะแนนเท่ากัน ตอนนี้นะคะ M ก็คือไม่ M Light Mcat คอเพคะแนนเท่ากันเพพัทนำอยู่
มา
1 2 3 1 2 3ตอนนี้นะคะ Mcat ครบแล้ว เอ็มแคทออกยิงโชว์วันนี้ต้องบอกยิงโชว์เมื่อกี้เพราะเมื่อกี้เอ็มแคทชนะ
ปาปาโซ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 
เราได้โชว์นะ มา หนึ่งสองสาม อีกแต้มเดียวเท่านั้นอีกแต้มเดียวเท่านั้น หนึ่งสองสาม
ขอบยากขอบยาก
ครบแล้วครบแล้วทีมที่ได้อันดับที่หนึ่งก็แก่เทคมีอันดับที่สองคือ Mcat อันดับที่สามคือ M Live รอบนี้นะคะคอเพกับเพเพพัทนะคะ ไม่ได้คะแนน
ไปหน่อย
ต่อไปนะคะคือเกมคำต้องเชื่อมนะคะคำต้องเชื่อมคือทุกคนต้องพูดคำนามเท่านั้นคำนามคือคนสัตว์สถานที่สิ่งของ
ค่ะ
และความหมายต้องต่อต่อกันเท่านั้นเช่น
ก็คือเป็นความหมายในเชิงเดียวกัน
ในช่องเดียวกันเช่นคนแรกมินนี่พูดมาคำว่า
กล้วย
คนที่สองพี่ตะวันพูดคำว่า อันนี้ถือว่าเป็นคำที่ต่อกันห้ามพูดคำซ้ำกันนะคะเช่นคนแรกพูดคำว่าสีฟ้าคนที่สองห้ามพูดที่คำที่มีว่าฟ้าหรือคำว่าสี
อยู่ที่เขา
ใช่ค่ะประมาณนี้แล้วก็หากเกิดว่าในขณะที่เล่นมีคนพูดแล้ว คนอื่นไม่รู้สึกว่าคำมันไม่เชื่อมกันสามารถยกมือ challenge ได้ในระหว่าง challenge นะคะจะมีแค่คนที่ challenge และคนที่ถูก challenge นะคะสามารถโต้เถียงหรืออธิบายความหมายของตนเองให้ได้เพื่อให้คนที่อยู่ที่เหลือนะคะโหวตว่าคำมันเชื่อมหรือไม่เชื่อมนั่นเอง
อ่า
ถูกต้อง
เล่นรอบละ5คนก็คือตัวแทนแอปละ1คนนั่นเอง
อ่า
เล่น2รอบหรือ3รอบเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง อยู่ที่คะแนนอยู่ที่ความรวดเร็ว
ไม่อยู่ที่เวลา
อยู่ที่เวลา
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่
เทคมีส่งใครคะเทคมีส่งใครคะ
เหลือเทคมี โอเคมา
ตัวแทนจาก MCAT นะคะคือมินนี่ M Global คือแอดมินเทอร์โบคอเป็นคือ
เนี่ย
จู
เออ
เทคลัสคือแอดมินแมนฟอร์แล้วก็เทคมีคือแอดมินแนนซี่นะคะทุกคน
อดีตไงอดีตทีมเดียวกัน
อดีตเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ทุกคนที่ไม่ได้เล่นต้องช่วยกันจำนะคะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวรอบที่แอดมินมินนี่แอดมินเทอร์โบแอดมินจูนแอดมินแมลงปอแล้วก็แอดมินแนนซี่นะคะวนไปเรื่อยๆเริ่มที่มินนี่นะคะ1
โอเค
2 3เริ่มค่ะ
ฮาโลวีน
ฟักทอง
เทศกาล
ผี พยาบาล คุณหมอ
โรงพยาบาล
3ค่ะ
เรารู้ตัวได้แล้วเราพูดไปแล้วอ่ะ
ถ้าใครที่อยาก challenge สามารถยก ใครที่อยาก challenge สามารถยกมือแล้ว challenge ได้เลยพูดคำว่า
เมื่อกี้คือ challenge ได้เลยใช่ไหม
challenge ต้องพูดด้วยเลยใช่
เกินเวลาแล้ว
จะ challenge คำว่าพยาบาล
โรงพยาบาลปะ
แต่ผีพยาบาลมีอยู่จริงนะคะ
มีพยาบาลไงพยาบาล
อ๋อ
ต่อนะคะขยับเข้าเฟรมนิดนึงโอเค เมื่อกี้นะคะตายที่แอดมินเทอร์โบนะคะจะเริ่มที่แอดมินจูน
ตาย
1 2 3เริ่มค่ะ
The Ghost
พี่แจ็ค คุณครู
โรงเรียน
หนังสือ ปากกา
สมุด
มหาลัย ปากกา
ซ้ำค่ะ
ตามตัวเอง
ตามตัวเองด้วย
ซ้ำตัวเองนะคะ
กูจะพูดไม้บรรทัด นึกไม่ออก
โอเคสำหรับรอบนี้นะคะ
ที่กูงงตอนแรกอะเครื่องเขียนกูเลยงงว่าเครื่องเขียน
เขียนไอ้เหี้ยกูพูดไม่ชัด
แอดมิน
กูเลยงง
แนนซี่แอดมินยังปอแอดมินจูนรับไปเลยคนละ1คะแนน
เก้าอี้
ทีวี
โต๊ะ
มือถือ
คอมพิวเตอร์
แอปไลฟ์สด
กล้อง
ช่างภาพ
นางแบบ
เซเลบริตี้
โมเดล
ดารา
ผู้หญิง
ศิลปิน
การร้องเพลง
ความไพเราะ
3
บทกล
สุนทรภู่
ภาษาไทย
พยัญชนะ
พยัญชนะช้ำกับพยาบาล สองคนสุดท้ายค่ะสองคนสุดท้ายศึก final แหมตอนซ้อมมาเก็บฝีมือกันสุด
แต่เมื่อกี้ต้องให้คะแนนกรรมการของจริง
ๆแอดมินแมลงปอแล้วก็มาแอดมินแนนซี่นะคะ1 2 3
กล้วย
สีเหลือง
4 3
เย้
ต่อได้เลย
แมลงปอนะคะไป2คะแนน1 2 3เริ่มค่ะ
กาแฟดริป เครื่องดื่ม
หลอด ขวดน้
บาริสต้า ลูกค้า คาเฟ่
ำสตาร์บัค แก้ว อย่าให้ขำดิ
1 2
รูปทรง เลขาคณิต นักเรียน
ไม้บรรทัด กระดานด
สี่เหลี่ยม โปรเจคเตอร์ ภาพ
กล้องถ่ายรูป เลน
รูป
รูปกับรูปทรง
รูปค่ะรูปกับรูปทรง กำลังคิดอยู่ว่ารูปไม่รูปไปยังว่า ดูทรงแล้วนะคะ เอ็มไลท์มีสิทธิ์อยู่เริ่มที่แอดมินจ้า
โอเค
เริ่มค่ะ
เสื้อ
สวมใส่
สวมใส่ไม่ได้ค่ะเป็นกริยาค่ะ ต้องเป็นการสวมใส่
ทีมเลยเฮ้ยนี่ได้คะแนนแล้วปะ
ได้แล้ว เย้ เราไม่เคยได้คะแนนเลย
ไม่เคยติด
ตอนนี้นะคะ Mcat PP Plus คอเพรับไปเลยคนละ1คะแนน เดี๋ยวเราจะเริ่มที่แอดมินจีจ้านะคะ แล้วก็มาแอดมินฟ้าแล้วก็แอดมินหนูแดงนะคะ เริ่มค่ะ
ไมค์
ลำโพง เสียง
หูฟัง
ความได้ยิน
Challenge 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 challenge
ความได้ยินคืออะไรคะ
ความได้ยินคืออะไรคะ
ภาษาไทยค่ะภาษาไทย
ภาษาไทย
ความได้ยินก็
มันต้องเป็นการได้ยินดิ
ได้ยินมีไหม
มันก็เป็นการได้ยิน
มันต้องเป็นการได้ยินดิมันต้อง
ได้ยินอ่ะ
มีคน challenge มีคน challenge
เป็นการได้ยินดิ
ความค่ะ
มันต้องเป็นการได้ยินดิ
เราจะเอาความไปใส่ทุกอย่างไม่ได้นะมึง
ความได้ยินไม่มีนะคะไม่มีความหมายต้องเป็นถ้าเป็นความดัง
มีแต่การได้ยิน
ถ้าเป็นความดังอ่ะได้แต่ถ้าเป็นการได้ยิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
ถือว่าตายเลย
เออสูสีสูสี
มึงกูมีสิทธิ์
เริ่มที่แอดมินหนูแดงแล้วกันเริ่มค่ะ
ทีวี
ทีวีซ้ำค่ะ ซ้ำแต่รอบแรกๆเลยค่ะ
ตั้งแต่รอบแรกก็ที่มัน
อุ้ยรอบแรกเลยเหรอ
ไม่รอบที่มันเริ่มตอนที่
รอบที่เริ่มของเกมนี้
ไม่เป็นไรคุณทำดี
แอดมินจีจ้านะคะรับไปเลย2คะแนน
เฮ้ยมีคนบอกปฏิหารย์มีจริงว่ะจริงด้วย ทำดี
ใช่เรายังมีรอบ3อยู่เรายังมีรอบ3 อยู่
อ๋อชิงไงนี่เหรอ
มีอีกเหรอ
ใช่เรายังมีอีกเรายังมีอีกนะคะเรายังพอมีเวลาได้อีก1รอบ2 1เริ่มค่ะ
เทศกาลฮาโลวีน
เลือด
ผี สับปะเลอ
พยาบาล
โลงศพ
3 2
วาย
1ไหว้ไม่ได้ค่ะไหว้เป็นกริยาค่ะการไหว้ค่ะ ทำไว้ดีด้วย เริ่มที่แอดมินจีจ้านะคะมาต่อด้วยแอดมินบีมนะคะเริ่มค่ะ
คอน คอนเจอริง
ไม่ได้แล้วค่ะ
นะเรา
มี
ไม่ได้แล้ว
คำอุทานคำว่าออกมาแล้ว
บีมลูก
เทปมีหมดสิทธิ์แล้วนะคะเทปมี
มันคือการที่หลีหูหลบตุด
เดียวนะ
เทคมีไปแล้วนะคะตอนนี้เทคมีไม่มีสิทธิ์ได้คะแนน
ตาย
มานะคะต่อไปแอดมินหนูแดงนะคะไปที่แอดมินฟ้านะคะ
ภาพยนตร์ การรับชม
โรงภาพยนตร์
โรงซ้ำค่ะ
เล่นแค่โรงหนังดีกว่า
ไม่นะเขาไม่ได้นะเพราะหนังไปแล้ว
ใช่
เออหนังไปแล้วเออ
เออลงอย่างเดียวได้
หุย
อุ้ยมีคำว่าหนักไปแล้วเหรอ
ลง
ไม่ค่ะต่อไปจะเริ่มที่แอดมินแมลงปอ
อ๋อลงไปแล้วเออ
เริ่มที่แอดมินแมลงปอนะคะโรงมันไปแล้วไงพี่สาว
เออโรง
ก็พอลงศพกูนั่นแหละกูลง
เริ่มมาค่ะ3 2 1เริ่มค่ะ
แม่ชี พระ ฟักทอง ใช่ค่ะ ฟักทอง
แม่ชีกับฟักทองพระ
พระ พระ ฮาโลวีนฮาโลวีนอ๋อฮาโลวีนโอเคโอเคมันก็อยู่ในฮาโลวีน
ไม่แต่ challenge แล้วนะ
ไม่ค่ะถ้า challenge แล้วต้องมีการสู้กันจนกว่าจะมีคนโหวตค่ะ
ต้องมีการโหวตนะ มีการโหวตแล้วนะ
ใช่ค่ะ
มันต้องสู้
ต่อไปทุกคนเนี่ยนะคะจะให้แอดมินแมงปอกับแอดมิน
ก็มันเป็นพระแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
ระหว่างพระกับฟักทองนะคะแล้วแต่ความคิดของทุกคนนะคะ
แล้วบอกว่าแกหลอดจนว่าไปยัง อันนี้ก็ไม่
มันคือพระสงฆ์เปิดในโทรศัพท์ขึ้นมาพระสงฆ์ก็คือแครอท
อ่ะ ไป
สีส้ม
พระสงฆ์กินฟักทองได้ไหม
สีส้มหรือเปล่า
เออได้
ไม่เอาแค่นี้เลยพระสงฆ์กินฟักทองได้ไหม
โอ้ย แต่ฟักทองกินพระสงฆ์ไม่ได้นะคะ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
โอ๊ยแกงบวชด้วยบวชเป็นพระป่ะ สู้เขาสู้เขา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไอเนี่ยเขาอยู่ฝั่งไหน
คนที่มีสิทธิ์โหวตนะคะจะมีแค่แอดมินฟ้าแอดมินมินนี่แอดมินหนูแดงแอดมินจีจ้าและแอดมินจูนนะคะว่าฟักทองกับพระเชื่อมกันไหมนะคะแต่ในระหว่างนั้นนะคะแอดมินแมงปอยกเลิกการ challenge ไปแล้ว มันผิดตรงนี้แหละ ถ้าคิดว่าคำว่าฟักทองกับคำว่าพระเชื่อมกันยกมือขึ้นค่ะ1 2 3ก็ฟักทองมันบวชได้ เริ่มแยกพี่น้องปังนะคะพร้อมแล้ว1 2 3เริ่มค่ะ
ไฟฟ้า จานดาวเทียม
เหล็ก
แร่ธาตุ ฟอสซิล ก้อนกรวด ทราย ขุด
คุณไม่ได้ค่ะคุณไปเกียร์ ตอนนี้เหลือ5คนนะคะทับไปเลยคนละ1คะแนน M Light บวก1 Mcat บวก2คอเพบวก1แล้วก็เพเพพัทบวก1นะคะแอดมินจีจ้าต่อแอดมินหนูแดงนะคะมาค่ะ เริ่มค่ะ
ทิชชู่ กระดาษ โถส้วม ห้องน้ำ อ่างล้างมือ
ก๊อก
สุขภัณฑ์ สายฉีดชำระ บ้าน
ผ้าม่าน ดอกไม้
พืช ดิน ภูเขา
ก้อนเมฆ ท้องฟ้า
ของจริงบอกแล้วว่าระบบ AI นะคะเรามีระบบ AI นะคะเรามีจาวิทนะคะอย่ามาล้อเล่นกับระบบเดี๋ยวเราจะกลับมาเริ่มที่แอดมินจีจ้าเหมือนเดิมนะคะแอดมินจีจ้านะคะ1 2 3เริ่มค่ะ
The Flash
พนักงาน หัวหน้า ลูกน้อง
เอกสาร
บริษัท การอภิปราย
การซ้ำ
โอ้ย
เฮ้ยซ้ำกับคำว่าอะไรคะเจจาวิทของเราจาวิทของเรามาแล้ว
โครงข่าย Oracle ทำการวิเคราะห์เรียบร้อย
บอกแล้วอย่ามาล้อเล่นกับระบบของเราระบบของเรามีอยู่จริงแอปพลิเคชันเราพัฒนา AI ไว้แล้ว เอาในเมื่อ Mcat เหลือ2คนนะคะขอเริ่มเป็นแอดมินมินนี่แล้วเป็นแอดมินหนูแดงนะคะแล้วก็เป็นแอดมินจีจ้าเริ่มค่ะ
ทีหยด พื้นบ้าน
บ้านค่ะสาม ตอนนี้นะคะบอกแล้วอย่ามาล้อเล่นกับ AI ของเรานะคะ บอกแล้วมีอยู่จริงนะคะ AI ของเราแบบพูดปุ๊บเขาเซ็ตคำปั๊บ
อีมินี่อ่านผิดต้องอ่านพี่ อะไรล่ะ
ใช่เขาอ่านว่าที่หยดนะคะ
อ่ะพี่พอทง
ผิดไวยากรณ์นะคะอันนี้
ผิดไวยากรณ์
ไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าเรา challenge
ฟ้องกฎหมายนะคะผิดกฎหมายนะคะ
ที่หลักภาษาค่ะ
เสือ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 
แอดมินมินนี่และแอดมินจ้าไปก่อนคนละ2คะแนน
อ้าว
โชโชโช
โช โชโชโอเค
โอเคจ้าเริ่มแอดมินมินนี่เริ่มนะคะถ้าผิดตั้งแต่คำแรกก็คือตลก
กดดัน
กดดันสัตว์
3 2 1เริ่มค่ะ
ผนัง
ถ้าผิดตั้งแต่คำแรกก็คือตลกถ้าผิดตั้งแต่คำแรกก็คือตลก
แล้วกูหันไปมองผนัง
ผิดตั้งแต่คำแรกเลยตลกจริง
ไม่เป็นไรแต่กูไม่เจอทีมกูไม่แพ้แล้วกัน ประกาศทีมที่ต้องโดนวาซาบิหน่อยค่ะ กรรมการเชิญโชว์ตัวหน่อยค่ะประกาศคน
ทีม
ถามหรือเปล่า
เขาก็แพ้อยู่ดี
ผนัง
ทีมที่ชนะคอเพ6คะแนน Mcat 5คะแนน เทคมี4คะแนน
เอาแล้วลูก
ระหว่างเพเพพัทกับเอ็มไลท์นะคะ
เตรียมปากวาซาบิมาเลยกับแป้งอ่ะ
เอ็มไลท์นะคะทำคะแนนไปทั้งหมด2คะแนน แต่ว่าเพเพพัท3คะแนน ทีมที่โดนลงโทษได้แก่ทีมเอ็มไลท์
แปลงใหม่
โอเค
เดี๋ยว
ไหนว่าลึกขนาดไหน
เมื่อกี้พอเลยนะ
ตอนที่พวกกูคุยกันตอนวันพี่เถอะพี่ปังไม่เดินแน่เลย
เพราะพี่มาปังอ่ะน่าจะแบบว่าโต้เถียงเก่งส่วนพี่เธอกินน่าจะแบบกินหัวไว
ขนาดกูบอกพี่แอร์เขายังบอกเลยหนูเป็นหนูเชียร์ทีมพี่เธอ
ไม่เดี๋ยวปอ ลองโหลจะเป็นคนบีบให้
โอเค
เพราะชนะดิ
ลองลอง เบ
ลองโหล
ไม่ต้อง challenge ก่อนหรือเปล่าว่า
ไม่ต้องเสือก
เขียนใส่กูเปล่าเจ๊อะ
แปรงแบบต้องเปิดอันนี้เลยนะ
อย่างน้อยแบบ5ทีไหม
เออ หนึ่งสองสามแบบเลยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
นี่5ที5นาทีตายกันพอดี
ของจริงไม่อันนี้เป็นยาสีฟันสมุนไพร
2 ขวด 2 ขวด 2 ขวด
3ไม่5ที
5ที
เพราะมันมี5ทีมไง
เสียแทน
พร้อมยังพร้อมยัง
ร้องเพลงไหมร้องเพลงแปรงฟันเวลาดูครูสอนเด็กอ่ะ อีเหี้ย5 นาทีตายก่อน
โอ้ย
โอ้พี่อา พี่อา
แกเข้าใจคำว่า ยาสีฟันรสชาเขียวปะ
อย่ายุไม่เชื่อนะคะ
ไม่ตอนนี้ให้มันอยู่ตรงฟันไม่กล้าให้โดนลิ้น ทำไมบีต้องฝืนตัวเองขนาดนี้
แล้วทำไมพี่เธอไม่พูดอ่ะ
ไม่เป็นไรกูไง
จริงๆมันคือมัทฉะนะคะทุกคน
ใช่
แต่ว่าให้สังเกตที่น้ำตาคุณเทอร์โบนะคะ
โอเคก็คือฟันสวยแล้วนะคะ มีรายการได้ เค็มนี่เกลือหรือวาซาบิเนี่ย
มันไม่มีกลิ่นวาซาบิเลยมันเค็มเลย
จริงเหรอ
เออเค็มปี่เลย
ไหนแอดมินหนูแดงบอกไม่รู้
ไปลองไปลองไปลอง
สำหรับเทปนี้นะก็สนุกสนานกันเนอะเราไม่มีส่งของขวัญอะไรเรามาเล่น
ใช่ค่ะ ค่ะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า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 แล้วยังไงเราติดตามว่าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรแบบนี้มาฝากอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่ะ จ๋า
ขอบคุณค่ะ
เป้า
เริ่มจากไหนเริ่มจากไหน